สวัสดีค่ะอาจารย์และท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ขณะนี้ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับบัญชีการเงิน บัญชีภาษีอากร และความแตกต่างของบัญชีการเงิน บัญชีภาษีอากร พบกับดิฉันนางสาว ROHANEE BAHASEE ค่ะ
และดิฉันนางสาวอัศมาเรวัง ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับบัญชีการเงินกันเลยค่ะ ค่ะ บัญชีการเงินเป็นการจัดทำบัญชีเพื่อบันทึกรายการค้าที่เกี่ยวข้องในแต่ละงวดของบัญชี ตลอดจนการแสดงฐานะการเงินของกิจการในการจัดทำงบการเงิน แสดงการเปลี่ยนแปลงฐานะการเงิน และผลการดำเนินงานของกิจการ เพื่อรายงานต่อผู้บริหาร ผู้ถือหุ้น บุคคลภายนอก และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นงบกำไรขาดทุน งบต้นทุนผลิต งบดุล งบกระแสเงินสด งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น งบประกอบอื่น และหมายเหตุประกอบการเงินของกิจการ และรายละเอียดประกอบการจัดการรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับบัญชีภาษีอากรกันเลยค่ะ ค่ะ บัญชีภาษีอากร Tax Accounting เป็นการนำหลักเกณฑ์ทางบัญชี มาตรฐานการบัญชีมาปรับให้เข้ากับประมวลรัษฎากร และกฎหมายภาษีอากรต่างๆ ให้สอดคล้องกันเพื่อให้ถูกต้องตามหลักการบัญชี และกฎหมายภาษีอากร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคำนวณกำไรขาดทุนสุทธิ เงื่อนไขการรับรู้รายได้และรายจ่ายของกิจการ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีหัก ณ ที่จ่าย หรืออากรแสตมป์ สืบเนื่องมาจากหลักการบัญชีหลายประการที่ขัดแย้งไม่เป็นไปตามกฎหมายภาษีอากรค่ะ
ค่ะ ความแตกต่างของบัญชีภาษีอากรและบัญชีการเงิน บัญชีภาษีอากร เป็นมาตรฐานการบัญชีที่นำหลักเกณฑ์การทางการบัญชีมาปรับให้เข้ากับประมวลรัษฎากรและกฎหมายภาษีอากร เพื่อเป็นการคำนวณผลกำไรขาดทุนสุทธิ เงื่อนไขการรับรู้รายได้และรายจ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีหัก ณ ที่จ่าย และเป็นไปตามกฎหมายของภาษีอากร ส่วนบัญชีการเงินเป็นการทำบัญชีเพื่อบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นตลอดจนการแสดงฐานะการเงินของกิจการ เพื่อจัดทำงบการเงิน ผลการดำเนินงานของกิจการ เพื่อรายงานผลต่อผู้บริหาร บุคคลภายนอก หรือในส่วนของงานราชการไม่ว่าจะเป็นบัญชีต้นทุน งบดุล งบกระแสเงินสด และเป็นรายละเอียดการประกอบการจัดทำรายงานเกี่ยวกับการเงินทั้งสิ้นค่ะ ค่ะ วันนี้ทุกท่านได้รับความรู้เกี่ยวกับบัญชีการเงินและบัญชีภาษีอากรไปมากพอแล้ว สำหรับวันนี้ดิฉันขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ